กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้กับอำเภอแม่สอดเพื่อบริหารจัดการช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่ค่ะ
ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด พันเอกเสมามังมติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตากหรือ กอรมน ได้เดินทางนำสิ่งของเครื่องอุปโภคและบริโภค มามอบให้กับนายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลในอำเภอแม่สอด เพื่อนำไปบริหารจัดการช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่ ที่ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน หมู่ที่ 10 บ้านห้วยยะอุ ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด ในห้วงที่ผ่านมา จนทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบดังกล่าวเดือดร้อน ภายใต้โครงการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืน เพื่อช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โดยได้นำเครื่องอุปโภคและบริโภคประกอบไปด้วย น้ำมันพืช ข้าวสาร ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ล้างมือ มามอบให้กับอำเภอแม่สอดดังกล่าว